สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล1/2ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกที่เราได้มาพบเจอกันนะคะ ก่อนที่คุณครูจะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนนั้นนะคะ คุณครูจะมาแนะนำชื่อให้กับเด็กๆได้รู้จักกันค่ะ คุณครูชื่อ คุณครูวิภาดาน้อยอามาตย์หรือคุณครูออยเป็นครูประจำชั้นค่ะ และเรายังมีคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะ ชื่อคุณครูสิรินทราวุฒิยาหรือครูยุ้ยเป็นครูพี่เลี้ยงของเราค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยแรกรับประทับใจ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ในหน่วยแรกรับประทับใจนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแนะนำชื่อ นามสกุลนะคะ โดยผู้หญิงจะแทนด้วยเด็กหญิง ผู้ชายจะแทนด้วยเด็กชาย ชื่อเล่น อายุ ห้องเรียน และชื่อของโรงเรียนค่ะ สัญลักษณ์ประจำตัวเด็กนะคะ เด็กๆแต่ละคนจะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และเราจะมาเรียนรู้กันในห้องเรียนค่ะ ของใช้ประจำตัว ของใช้ประจำตัวของเด็กๆนะคะ ที่ใช้ในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า รองเท้า ผ้าเช็ดหน้า ยาสีฟัน แปรงสีฟัน แก้วน้ำ เมื่อเด็กๆใช้แล้วต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งของใช้เหล่านี้เป็นของใช้ส่วนตัว ใช้ร่วมกับผู้อื่นไม่ได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้ว เด็กๆสนุกใช่ไหมคะ แต่ เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูไปแล้ว แต่คุณครูยังไม่รู้จักชื่อเด็กๆเลย คุณครูอยากให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำตนเอง ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรา เพื่อที่จะให้คุณครูและเพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูออยขอลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย